สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R3 นะครับ คันนี้ปี 19 นะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ สวยๆ ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดีปกติทุกอย่างนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ มีใส่ท่อแต่งนะครับ อันนี้มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับ ยางดอกยังเหลือๆเยอะนะครับ โดยรวมสวยนะครับคันนี้จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ มาอยู่ 26,000 โลนะครับผม ระบบเบรก ABS อะไรดับปกตินะครับ พร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ก็เดิมๆแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์นิ่งปกติดีนะครับ พร้อมใช้งานเลย ท่อจะลั่นหน่อยนะครับ โดยรวมสวยเลยคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ